สวัสดีเช้าวันที่2ที่บานาฮิลนะคะ อาหารเช้าที่โรงแรมเมอร์เคียวนะคะ คือรายอาหารเช้าที่นี่ดีมาก แต่ห้องเมื่อคืนนี้คือร้อนแย่
นี่นะคะ แล้วก็ท้องเสีย แล้วก็มากินอะไรอย่างนี้ เขาเขียนว่าบัญชาค่ะอะไรสักอย่างก็ไม่รู้
หลังจากอาหารเช้าเราก็มาสะพานมือค่ะ
และไอ้พระอ่ะเราไปไงพระ
แลนด์มาร์ค
เราต้องถาม
คนเยอะมาก
ผู้คุมลิฟต์แบบว่าพระอ่ะต้องไปยังไง
อ๋อ
อันนี้อีกตัวนึงมันไปไหน แล้วพอ
ไม่รู้ค่ะ
อันนี้มันยาวเลยเนี่ยมันไปไหนหรือมันลงข้างล่างที่สถานี
8:30นะคะ เออ น่าจะเราต้องไปถ่ายมุมนั้นพี่ตีเห็นหมดเลยนะ ต้องไปถ่ายมุมไกล หัวอยู่ตรงนี้นะคะ มืออยู่ตรงนี้ แล้วก็ คิงอยู่ตรงนี้ หน้าแข้ง มือไปอยู่ตรงนู้น น้องถ่ายจากข้างหน้าเนาะถึงสวย
แล้วจะไปยังไงอ่ะ
เดินตามเข้าไป <laughs> ไม่รู้สิคะ ขนาดเป็นแดดตอนสายๆยังร้อนมากเลยนะคะ ขนาดอยู่บนดอยเนาะขนาดมันเป็นแบบ
ไปยังไง
ประตูอะไรเนี่ย
มีนานะ เขาบอกว่ามีนานี่คือปลายหนาวแต่แบบร้อนค่ะร้อนร้อนได้ใจ
ไปยังไงอ่ะ แดดร้อนก็
มันร้อนไง
อยาก
ถ้ามันเย็นๆเหมือนเกาหลีนี่ วิวได้เลย
ป้าปุกก็ เกี่ยงกันถ่ายรูปแล้วตอนนี้ โอ้ยเหนื่อย
ปล่อยออกมา กลับกลับกลับ ลมเข้าเย็นเนาะ อันหนึ่ง
First there and another one.
เดี๋ยวถ้าเราไป ลง และอันสี่อันนู้นที่ว่ามันลงที่เรามาดูว่ามันไปไหนมันไปไหน
นั่งกระเช้านะคะนั่งกลับไปที่ ที่มา <laughs> ก็นี่เองเนาะสวนสนุก บัตรกระเช้านี่ประมาณ 900 พันนะคะก็รวมค่าเข้าสวนสนุกและสวนสนุกเลย แค่สวนสนุก
บอกให้มันมานั่งนี่เลยไม่นั่งไม่นั่ง
อาคาร ข้างนอกอาคาร
มันหมุนหรือเปล่าถ้าไม่หมุนเองต้องเดินตามไป
หาเจอหรือยังว่าดิฉันอยู่ตรงไหน
ไปถ่ายเข้า ไว้
เดรสสีเหลืองนู่นโบกมือไง
กระโปรงบาน
วันนี้ไม่มีใครกรี๊ดเลย
ก็เข้าไปเล่นในอย่างหนึ่งก็คือรถบัมนะรถบัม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  พี่ตีบอกว่าเขาส่วนใหญ่เขาจะชนคนที่รู้จักกันแต่เราชนกันสองคนไม่ได้เราก็เลยไปหาชนคนอื่นด้วยนะคะทั้งพี่ทั้งน้องเลยเอ้ย ทั้งพี่เขยและน้องและเรา ค่าเข้าเหมือนเราเสียหัวละ 180,000 ดองนะคะ ก็คือมากกว่า 150 บาท ไม่แน่ใจว่า 170 180 บาทโดยประมาณนี้ ซึ่งถ้าคิดว่ามานั่งชิลๆดูนู่นดูนี่อะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคนะ แต่พวกเราอ่ะเสียทิปไปเยอะไง เราให้ทิปไปเยอะ เราให้ทิปตกคนละประมาณ 150 บาทขึ้นเลยนะ อย่างป้าเรานี้น่าจะให้ไป 200 บาท อย่างเรานี่ก็คือแบบให้ประมาณ 170 180 บาท อย่างที่เราก็ให้มากกว่า100เนี่ย ที่เรารู้ๆแล้วนะ100 บาท ก็ให้ทั้งเงินดองให้เงินบาทด้วยเนาะเพราะว่าผู้ชายเนี่ยพายเรือ entertain โคตรเต็มที่เลย
Let's go! Bacham, bach. Bacham, bach. Bacham, bach. Ngachin, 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 bacham, bach.
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คุ้มนะพอมองย้อนกลับไปเดี๋ยวจะให้ดูพอคุ้มเพราะอะไร พอออกมาก็หาถ่ายรูปกันสักหน่อยนะคะ ทั้งในร้านขายของฝากแล้วก็ถ่ายรูปสักนิดสักหน่อยก่อนที่แท็กซี่จะมารับเนาะแท็กซี่มารับเสร็จปุ๊บแล้วเราจะไปหมู่บ้านเรือกระด้งกันนะ อันนี้ก็เพิ่งนั่งเรือกระด้งเพิ่งออกมานะปากซอยใส่หมวกกันหน่อย หมวกแบบเวียดนามเนาะ
โหลุงไปนอนเถอะ
คาราโอเกะ ปองลองถามซิว่าวันหนึ่งได้เท่าไหร่
ป้าเขารู้เรื่องเหรอป้าปู
ก็พูดภาษาอังกฤษ เสื้อเหลืองๆก็อยู่ข้างท่าข้างนอกเห็นไหมที่
ถ้าใครท่ามาเนี่ย
เออถ้าใครทำก็อยู่ที่ไกด์
มีฝรั่ง ฝรั่งทางนั้นเลยมั้งนะ
เขาว่ายเป็น ลึกไปน้ำเนี่ยคงไม่ลึก
ก็มีคนไทยมาเที่ยวบ่อยก็ได้บึดจำบึดนะคนไทยเกาหลีคนจีนอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
นอนแล้วอ่ะ ถ่ายกันไปถ่ายกัน เอาละพี่ติ๊ <laughs> น้ำแค่เม็ดเดียวนะพี่ติ๊ ติ๊บด้วยนะ ระวังโทรศัพท์ ระวัง กลัวปะ Go go
เออจับไม่ดีๆเออ slowly slowly
พอแล้วพอแล้วพอยัง
อ่า
พอแล้วพี่ตีปวดหัว อยู่ไหน
ระหว่างรอลูกค้าหรือเปล่า
เขาเปิดเพลง ใช่เมื่อกี้เขามีกล้องถ่ายด้วยไง
เป็นดีเจ
เขามีกล้องถ่ายด้วยเมื่อกี้
เขาห้ามให้ทำอะไร ห้ามเสียงดังห้ามเยี่ยวห้ามทิ้งขยะห้ามต้องใส่เสื้อกันชีพอะไรซื้อ ticket
ดีเนาะ
โอ้ย take care โคตรดีเลยเว้ย
เขาให้
รถพล
ติ๊บเดี๋ยวเราไม่ให้ติ๊บเขานะเว้ย
รถเขาจะหมุนอีกรอบหรือเปล่า หนุนไอ้ข้างหน้าน่ะหมุนโคตรดีเลย
เราพาชม
เหมือนตลาดน้ำอัมพวา
เราชมทัศนียภาพอย่างเดียว
จะบอกป้าว่าไม่ลึกค่ะ ประมาณเมตรเดียวแล้วก็ถามคนพายเรือก็ประมาณเมตรหนึ่ง
Beautiful
ดูก่อน
พอออกจากคลองนี้ไปก็ไปสู่แม่น้ำแม่น้ำก็ไม่ลึกมากประมาณ 2 เมตรเนาะ2
เขาบังคับให้ทำงานเหรอพี่ตี
เมตรนะไม่ใช่2 เมตร แล้วก็มีเอาละจะคว่ำเรือพี่ตีแล้วค่ะ บอกว่าอย่ามาหมุนเรือเรากับป้านะ เพราะว่าเวียนหัวหนักมาก
เนี่ยแบบ
นี่เขาจะ
เฮ้ย
ทำเรือพี่ตีโชว์นะก็คือแบบเริ่มหมุนเรือ
น้ำ
น่าออกไปนู่นแล้วปะปู
พี่ตีโชว์ละ
เอาน้ำมาจากทะเลไงเมื่อกี้ ออกทะเลเราไปไหนกันครับ
จะออกทะเลแล้วจะไปไหนเนี่ย
แล้วกลับบ้านไปประเทศไทยต่อ
อ๋อนี่เขาบอก Go to Thailand.
ใส่เสื้อซูซี่ด้วยนะ
อันนี้เขามีอะไร dancing
น้ำ
No.
ถ่ายรูปตรงนี้ไหม ไม่เนาะเดี๋ยวตกนะ No it's okay thanks
No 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 ไม่ขึ้น
ถ่ายรูป
เกาหลีเกาหลี
ลำโพงดีเจนะคะดีเจแต่ละ station
อ่ะแล้วอย่างนี้เขาจะได้เงินยังไง
คำตอบก็คือว่าเขาจะได้เงินอย่างนี้นะคะถ้าเขาเห็นนักท่องเที่ยวชาวไทยมา
นี่ไงมีโบ๊ทไปด้วย
เขาก็เอาไปไว้ที่ดีเจ และดีเจก็จะเปิดเพลงฮิตๆของประเทศไทย แล้วเราก็จะ dance ร้องเพลง แล้วก็ได้ทิปเราไปจ้า
ไทยแลนด์ เขามีดีเจ กูจะบ้าตาย แค่ดู ก็ทำได้รู้ว่าจะโดนว่าใจ อ๋อให้ใส่เสื้อชูชีพเพราะว่าไปเต้นกับเขา
ถ่ายวิดีโอ
ถ่ายอยู่ค่ะ ไปเต้นกับเขาเปล่า ก็เลยเก็ตฟอไปเต้นแบบป้าคนนั้นแบบว่าปุ๊ก
ปีนไม่ได้
<laughs> นั่นน่ะเขาเต้นจนกระด้งหักแล้วนะ เลย ผูกกระด้งติดกัน
เปิดกันเลยถูกกระโดดแล้ว
เบอร์โทรเอิญจะได้ยินเสียงรอสายแปลกโอ้ย
อ่ะถือร่มถือร่ม
เอาเขารู้เรื่อง เฮ้เฮ้เฮ้เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะท่านกำลังเข้าสู่ อ้าวขึ้นไปอ่ะ ลงทะเบียนฝากไว้ ยอมจำนน เป็น ยอมจำนนซะแล้ว เห็นหน้า
กำลังเข้าสู่บริการรักษา หัวใจ ลงทะเบียนก็ไปตัวเอากลับไปใจยังเก็บรักษา ยอมจำนนเธอแล้ววันนี้เกเร เห็นหน้าเปิดตัวอีกแต่ที่ยินเสียงรอสายแบบว่าให้รอ แต่เปิดอีกจะได้ยินเสียงใจบอกว่า ท่านกำลังเข้าสู่บริการรักษา
แต่เมื่อกี้นี้มา dance ป้านะคะ ตอนแรกลงมาจากกระเช้าจากบานาฮิลบอกว่ากูไม่นั่งนะเรือกระด้งนั่งกันไปเลย แต่สักพักก็มาแล้วนะป้ามาแล้วนะ เออเดี๋ยวงั้นดูก่อนเดี๋ยวนั่งไปถึงที่นั้นก่อน เอาไปเอามาโดนเพลงหญิงลีตกค่ะ dance กระจาย ก็ไม่แปลกนะคะที่จะให้ติปไปหน่อยเนาะ
ไป Có đội thắng. Khi nào có cờ của đồng tài chính Trung Quốc này lúc đó
เห็นไหม
Hai đội hai đội không đeo. Bây giờ hai đội sẽ vào quyết định.
เก็บภาพกันสักหน่อยที่สะพานมังกรตรงนี้เห็นสวยดีนะคะ
ใส่อันนี้ไปมันยังมีรสชาติ
ระหว่างรอพี่แท็กซี่มารับ
เขาก็ขายเกาเหลาเมื่อกี้นี้ป้าบอกว่ากินเกาเหลามา
พี่แท็กซี่เขาก็จอดอยู่แถวๆนั้นแหละเนาะ
มีอะไรแล้ว ไปเถอะเดินมันก็ไปหาของกิน
อะไรคะ
กินผลไม้เดี๋ยวอีกสักพักกลางคืนก็หิวกันแล้ว
อ๋อขูดมะพร้าวขูดมะพร้าวอย่างนั้นเห็นไหม อยู่นั่นน่ะกระมังแล้วก็มีอะไรไม่รู้ขูดมะพร้าว มีกะทิไหมกะทิ
อันนี้มะพร้าวเนี่ย
อันนี้น้ำมะพร้าวนี่ว่ะ กินไหม มะพร้าวแก้วบ้านเขาเอาไหมชิมไหม
Qua đội 4 sẽ vào tranh 34.
มา โอ้ เอาแล้วถ้าให้กูลงไปนั่งงั้นกูไม่เอาแล้วนะ
นวดแผนไทยอ่ะนวดแผนไทย
นวดแผนไทยมีชั้นสองเดี๋ยวทำห้องโถงไว้ให้
นวดแผนสวีเดนเลยไหม
มาแวะที่ตลาดนะคะ
ฮานอยนี่มันมีคนเที่ยวเยอะไหมคงเยอะแหละเพราะ
ฮอยอันป้าปุ๊กหนูก็สวยอ่ะ
ต้องเดินตลาดเล่นกันหน่อยว่ามีอะไรบ้าง
เนี่ยป้าปุ๊กเห็นไหม
ตอนแรกก็นึกว่าเขาประท้วงกัน ก็เลยบอกว่าปะเราไปเดินไปที่อื่นเถอะ เอาไปเอามา เอ๊ะหรือว่าเขาจะหาเสียงก็ไม่ใช่พอเดินเข้ามาดูเอ้า
เอาของฝากต้มหงต้มหู ผู้หญิงอะซื้อง่าย
แข่งชักเขย่อกันนั่นเอง
เราก็มอง
พอถึงตลาดก็เลยลองมากินอาหารกันอาหารถูกมากถูกกว่าร้านวันแรกที่ร้านดองนะคะ
เราก็เดินวนแม่น้ำเลยนะป้าปุ๊ก แล้วก็ ไหวไหม แต่เขาลอยเพื่ออะไรไม่รู้ไง
รอให้พูดผีพึ่งอยาก
ใช่หนูก็คิดว่างั้นน่ะ
เหล่าคงเหล่ามาก
หนูก็ว่างั้นแหละเนี่ย
โอ้ย
มาค่ะ ส่วนใหญ่โรงแรมที่เราเลือกที่นอนฮอยอัน แล้วก็ดานัง จะเป็นโรงแรมที่อยู่ใกล้พวก night market นะคะ อุ้ยพิซซ่าอันนี้ก็อร่อยดีนะ ขนาดหายร้อนไปได้สักพักก็ยังกรอบ ก็เดินชมแสงสีกันนะคะ แล้วก็โคมสวยๆเนี่ยต้องมาถ่ายให้ได้เลยนะคะ เพราะว่าสวยมาก อยากจะได้กลับบ้านสัก100อันที่สวีเดน แต่อะไรน้ำหนักฉันมีแค่ 30 กิโลไว้ขนพริกค่ะ แล้วก็มากินแหนมเนืองของแท้ๆของเวียดนาม ซึ่งของไทยอร่อยกว่าต้นฉบับ เพราะว่าส่วนใหญ่ก็ปรับปรุงให้เข้ากับปากประเทศนั้นๆปากคนประเทศนั้นๆเนาะ
ไปโอ้ไปเมืองไทยก็ได้ไหม
ไปไหม
โอเคได้
ได้นะ
แม่มีคนผู้หญิงคนสวยๆผู้หญิงสวยๆบัว
มีนี่ลูกสาวนี่ลูกสาว
ไม่สวยไม่สวยไม่มี
ลูกสาว
อายุเท่าไหร่อายุเท่าไหร่
แก่แล้วแก่แล้ว
อายุ 35
35
อันนี้เท่าไหร่
ผอม30
เออ
เฮ้ย คนสวยนั่ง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 คนสวย
เอาคนสวยนั่งนั่งนั่งพอนั่ง
มีผัวแล้วก็สวยมีผัวแล้ว
นั่งได้นั่งได้
มี50วันแล้ว
อ่า
สามีแล้ว แขก แค่นี้ไปถามก็ดีน้ำแข็งอะขายยังไง
เอามาให้ดีค่ะ
เดี๋ยวมานิดนึงเดี๋ยวมานิดนึงนะแม่
แม่เดี๋ยวลูกมา
โอเค
2 นาที 2 นาที
แม่เดี๋ยวลูกมา
โอเค2 นาทีเป็นไงล่ะลูกกู
โอเค
ไม่อยากจะบอกว่าที่โดนตกมานั่งร้านนี้เพราะว่าไอ้หนุ่มคนเมื่อกี้นี้แหละจ้า พูดเก่งดีจัง พูดอย่างกะต่อยหอย <laughs> แล้วคนไทยก็มาสอนเขาเรียกแหนมเนืองว่าหมูปิ้ง เพราะว่าข้างๆแหนมเนืองมีหมูปิ้งขายเวียดนามเนาะ หมูปิ้งเวียดนามขาย แล้วบุฟเฟ่ที่บนดานังบานาฮิลดานังนั่น คนไทยก็เรียกเฝอว่าข้าวซอย คนเวียดนามก็เรียกข้าวซอยของ
นาทีละ50 บาทนะโทค่ะ เพราะมันมีหลายสะพานอยู่เหมือนกันนะเนี่ย
ริมเราเดินริมริมมา
เราเดินสะพานนี้ก็พอเนอะแล้วก็ไปนู่นเนาะมันก็คงเหมือนกันนั่นแหละ
เหมือนกันแหละร้านก็ คล้ายๆกัน
ลูกชายบอกว่าอะไรนะเหมือนกันเหมือนกัน โอ้โหนี่มาหาคนเหรอเนี่ย นั่นแหละ โอ้โหใช่สะพานนี้แหละสะพานฮอยอัน สะพานหอยอัน หนูไม่ถ่ายนะถ่ายไปก็ไม่ติดอะไร ติดแต่คนเอ๊ะหรือว่าถ่ายดีพี่ติเห็นผู้หญิงคนนี้เขาถ่ายยืนตรงนี้แล้วก็เห็นแค่ข้างหลัง แล้วก็เห็นเสาป้าปูคะป้าปูคะ
นี่เป็นร้านอาหาร
Sorry.
เราจะđi thổi hoa đen á, là đâu đúng cho đi lại chị nè.
มาซ่าอีกแล้ว เกาเหลาอีกแล้ว
เกาเหลาเฝอเฝอ
เกาเหลาก็เฟออีกแล้ว
กินทั้งวันเลย
เท่าไหร่ ไม่ใช่อยู่ที่ ก่อนนอนก็กินอีกแล้ว เมื่อกี้ก็กิน ตอนนี้ก็กิน